เกมต่อไปเราจะรอดไหมจอย
รอดดี หมายถึงทุกคนอ่ะรอด กูอะล่วง ทิ้งกูไว้
<laughs>
และไม่ว่าจริงๆอะไร อะไร
ต้องไปฝั่งแล้วอ่ะ
อะไร อะไร
ผมลองอยู่เครื่องเนิน
เอาวะ รูนเต็มว่ะ
เฮ้ย ฮันเทรด
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อฮันเทรด
ฮันเทรดฮันเทรด
เห็นเดินขึ้นบ้านใหญ่ไป
เฮ้ยเขาไม่เห็นกูจริงเหรอ
เขาเห็นกู
ปั่นอยู่บ้านเล็ก
อุ้ยหนึ่งขวาน
เฮ้ยเขาไม่เห็นกูอ่ะ
ขอสองเครื่องจอยขอสองเครื่อง
เขาไม่เห็นกูอ่ะ
เฮ้ย
เขาไม่เห็นกูอ่ะเขาไม่เห็นกูเขาไม่เห็นกู
ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs>
นี่ไม่ได้เฝ้าเรียกว่าโซน
กูว่าเขาไม่สนไอ้นิว
ไม่ไงเปรมเออ
เขาสนกู
ก็ใช่ไงเขาสนมึง เขาพาใส่ทีนึงแล้วเขาก็ไม่สนกูแล้ว
เขาชอบคนใส่หมวกเหรอ เขาไม่กล้าหลังเขากลัวแทงหลังเขากลัวแทงหลัง แทงหลัง
เขาสนกู ทำไมอ่ะ
เขากลัวแทงหลังเขากลัวแทงหลังเขาไม่หิ้วเขาไม่หิ้ว
จอยดิ้นไว้จอยดิ้นไว้ เอ
เฮ้ยเขาวาง
้ยมันวางแล้วมันวางแล้ว
อร่อยจนต้องวางลงเปรมเอามาตรงนี้ทำไม อร่อยจนต้องวางลง
เขาวางกูทำไมอ่ะ
มันเห็นกู
กูวิ่งไปไหนเดี๋ยวกูวิ่งเครื่องบนเลยนะ
เออวิ่งไปฝั่งนู้นวิ่งไปฝั่งนู้น
ขึ้นข้างบน ไป
เฮ้ยเปรมฟู
มึงจะรักษาไว้
เฮ้ยกระตุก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 ครับกระตุกกระตุก
อร่อยจนต้องวางลงว่ะ
ว้าย
กะโหลกแตก
ไป
บอลโล อะไรอ่ะ
บอลโลบอลโล
มาแย่งกูทำไมอ่ะ
เออ
อะไร อะไร อะไร
<laughs>
อะไร อะไร อะไร
ไม่ต้องทำลายแล้วนะเฮกลูนช่างแม่ง
เออช่างแม่ง
ตามอยู่
ซ่อมอยู่ครับใกล้เสร็จแล้วครับ
นนท์
ลงลงลง
มึงเห็นอันเรืองแสงเรืองแสงข้างหลังมึงปะ
ลงลง
ไม่
มันไม่หลงครับ
ลง ลง
เฮ้ย
มันมาหากูครับ
มันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแล้ว
มันมาหากูครับมันมาหากูครับ
มันสีส้มข้างบนนี้เหมือนกันเลย
<laughs>
มัน
นะเบม
ไม่หลงครับ
เออสีเหมือนกัน บืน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 
เครื่องอยู่ตรงกูเลยครับไม้ก็มีครับ
เอ
เฮ้ย
้ยฟันว่าว เขาโลกเขาโลกเขาโลกเขาฟันว่าวเขาฟันว่าว
เขาก็โดดไปแล้วนิวช่วย
กำลังไปช่วยจอย
เปรมขึ้นมาบนนี้ปะเนี่ย
เขามาเปล่า
เออเออกูขึ้นมา
ไม่ใช่อะไรจะได้รอจังหวะบอลโลกเพราะตรงนี้แม่งอันตรายอีจอยหนีไม่รอด
อุ้ย
เฮ้ย
ตามไหมเขาตามไหม
ปลาโดนปลาโดนแง่ง
ลงช่วย
ตาม
เออเปรม
เล่นกูอยู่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 
เด็กจุกเด็กจุก จุก เออ
จอยมานี่จอยมานี่
แถวนี้ไม่มีไม้เหรอวะ
เหลืออีกเครื่องหนึ่งอะตรงนู้นอุ้ยเฮียกูต้องเปิดกล่องอ่ะกูต้องทำ quest เปิดกล่อง
เออผีไรเปรมดักหน้าเปรมดักหน้า
มึ ง มึงมันทำอย่างนี้กับเพื่อนไง กูขอให้มึงโดนแขวนแล้วกูจะไม่ช่วย
ไปช่วยไปช่ วยเฟรมไปช่วยเฟรม อันนี้
แล้วมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ตู้อยู่ไหนหมดวะ
อยู่นี่ตู้อยู่นะ
แถวนี้ไม่มีตู้เหรอ
เลือกกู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 
นนตู้นี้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 
เออเดี๋ยวกูไปล่อเดี๋ยวกูไปล่อ
จัดไป เฮ้ยอ๋อเติมขวาน อ้าว
อ๋อ
ล่อด้วยตีนเลยเหรอวะมึงเอาตัวเองล่อเลยเหรอ ไอ้น้อ
เฟรม
ง
You are about to experience my full power.
เน่งเน่ง
โบ
หลอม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 มันเป็นแผน
เอาแล้วกูเองจังหวะนี้
หาเครื่อง
หลอม
จอยเราต้อง
อยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้นอยู่ตรงที่กูโดนที่กูโดน
ไม่ เราจะไม่
นนเขาไปหามึงเขาไปหามึง
บอกก่อนเฟรมบอกทีนึง
ก็เครื่องนั้นกูปั่นจะเสร็จแล้วนะตรงที่กูโดน
นนล่ะ
มันอยู่ฝั่งนู้นกันไง
เป็นจุกเป็นจุกไปเป็นจุกไป
ก็เครื่องมันอยู่
ได้โจไปโจไปโจไป
เครื่องมันอยู่ฝั่งนู้น
ตอนนี้มันเหลืออยู่3เครื่อง
โอ้ยหลอกไฟ
ไปจุกไปยาวๆวนที่เดิมเลยเปมวนที่เดิมเออ
อย่าบอกนะ3เครื่องอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
กูว่าน่าจะ
ต่างก็อยู่ตรงนี้เครื่องนึงไง แล้วเครื่องที่จอยบอกใกล้เสร็จอยู่ไหนอะ
นนกลับไปอุ้มปะวะ
อยู่ที่กูแขวน
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่อันเนี้ย
เอ้ยมันสองคนอะมาจุ่มสิ
เฮ้ยทำไมกด spacebar ไม่ทันวะเฮ้ยมันยืนมองกูยืนมองกูแขน
จอยซ่อม
เฮ้ยแขนมันแขนมันแขนมันแขน เพื่อนกูจะปั่นเสร็จแล้วมึงจะเอากูให้ตายจริงเหรอ บอกทำป่ะบอกทำป่ะ
รออะไรอ่ะ
ไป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  เออ
แตก เออ
อุ้ยแขนจัดเลย
เสียงหลังบอ
เออแขนจัดเลย
เอ็มเสร็จ
กูไปเปิดประตูให้
เสร็จ ได้บอกได้
กูไปเปิดประตูให้นะ
ชิบหายแล้ว
เสียงหลังรับ
ชิบหายแล้ว
เวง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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โดนได้ไงวะตาย
บ้านเล็ก อยู่บ้านเล็กไปจอยไป
ตันตู้เป็นเหตุสังเกตได้
เข้ามาประตูนี้เข้ามาประตูนี้เข้ามาประตูนี้เฮ้ยเข้ามาประตูนี้
ไม่เอาแต้มเหรอ จอยไม่เอาแต้ม ฮิวเลยมึงเอาแต้มไม่ใช่เหรอจอยฮัลโหล
<laughs>
<laughs> ออกมาแล้วมึงกรีดใส่กู
เข้ามาประตูนี้เขาอยู่ประตูนี้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้พวกนั้นมันอยู่หน้าประตูอะ
เออคิวกันเราค่อยมาช่วยคิวกันเราค่อยมาช่วย
มาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ตรงไหนขอพิกัดอย่างน้อยอย่าง
ไอ้ห
น้อย
มุนนี่จอกูหมุนปิ้วปิ้ว
อย่างน้อยอยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่อีกประตูหนึ่งอยู่อีกประตูหนึ่ง
อยู่ไหน
อยู่อีกประตูหนึ่ง
ประตูนึงอยู่ไหนอ่ะ
อีกประตูหนึ่งอยู่ที่เกิดอะ
อุ้ย โดนได้อย่างไร โดนได้อย่างไร
จอยอย่าวิ่งจอยอย่าวิ่ง
นะโมพุทโธสังโฆ
นะโมพุทธายะไป ถ้าไม่เข้ามึงจะวิ่งไปประตูไม่ทันกันทั้งนั้นนะ
นะโม เร็ว
ทัน
แขนแขน
เฮ้ยรอขอปลาก่อนรอขอปลาก่อนค่อยชาร์จมา
แขน
มา เออสวย
เออ
เฮ้ยบล็อกกู
เออไปแล้วโว้ยไปเลยไปเลย
จอยวิ่งนำหน้าไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ให้นนท์ทางท้ายนนท์ล้างท้ายให้นนท์ล้างท้าย
โอ้ย ตรง
กูไม่
ไอ้นนท์มีแทงหลังให้นนท์ล้างท้ายให้นนท์ล้างท้าย
ไป ไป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 เออคือแทงหลังอ่ะ มันคือ100%นะที่แบบคือมันไม่มีพลาดไงคำว่าแทงหลังอ่ะเข้าใจปะ
เย้
เราอะมองฟ้าไว้นะมองฟ้าไว้มองฟ้าไว้
เพราะว่าจะโดนแทงจากพื้นไง
ยอดไปเลย
อ้าวไม่แทงก็เข้าดิ ไม่แทงก็เข้าดิมองฟ้าไว้เนี่ยอย่างเงี้ยเออแล้วก็ บื้อ อืม
รอดหมดรอด
วิสุดท้ายเพม
ยอดยอด
วิสุดท้ายคือแม่งกูโดนแทงตูดอะ
<laughs>
อีเวลเบล